หัวใจคนรอ สำหรับคนที่ความสัมพันธ์จบไปแล้ว แต่ความรู้สึกยังไม่จบ คุณยังรู้สึกถึงเขาอยู่ ยังรักเขาอยู่ และยังเฝ้ารอเขาอยู่ คุณอยากรู้ว่าเขามีโอกาสที่จะกลับมาไหม ความสัมพันธ์ของคุณมีโอกาสที่จะหวนกลับมาคืนหรือเปล่า คลิปนี้เป็นของคุณ หัวใจคนรอ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอม ใครที่ผ่านมาพบคลิปนี้ถือว่าเรามีบุญสัมพันธ์ต่อกัน ไปดูกันค่ะ ไปดูคนที่คุณเฝ้ารอกันว่า ในความรักของคุณกับการเฝ้ารอของคุณครั้งนี้ คุณจะสมใจหรือเปล่า Ace of Cups แปดถ้วย ชาวราศีธาตุน้ำ กรกฎ พิจิก มีน Four of Pentacles ชาวราศีธาตุดิน พฤษภ กันย์ มังกร Two of Wands ชาวราศีธาตุไฟ เมษ สิงห์ ธนู Queen of Cups Seven of Swords The Magician Eight of Swords Two of Swords สำหรับหัวใจคนรอ คุณกำลังเฝ้ารอเขาจริงๆ เฝ้ารอเขาอย่างใจจดใจจ่อ ราชินีถือดาบ คุณได้ตัดสินใจ แน่ชัดชัดเจนแล้ว คุณไม่สามารถจะเปลี่ยนความรู้สึกของคุณได้จริงๆ คุณอาจจะพยายามหลายๆครั้งในการที่จะลบลืมเขาออกไป หรือเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ แต่ความรู้สึกที่อยู่ภายในใจคุณไม่สามารถจะทำอย่างนั้นได้เลย การแสดงออกภายนอก คุณอาจจะมองเหมือนผู้หญิงที่มีความเข้มแข็ง แข็งแกร่งเด็ดขาดตัดอกตัดใจได้ แต่ภายในใจของคุณนั้นอ่อนโยนมาก ในใจของคุณคงเฝ้ารอเขาคนนั้น เขาเฝ้ารอให้เขากลับมา ให้เขาเข้าใจและเห็นใจ และได้เริ่มต้นกันใหม่ หรือกลับมาหาคุณอีกสักครั้งหนึ่ง ในความสัมพันธ์ที่ผ่านมา มีการตัดจบตัดใจจากกันไปทั้งที่ยังรัก แปดถ้วยคือการหันหลังให้กับความสัมพันธ์ ตัดจบตัดใจจากไปทั้งที่ยังรัก สี่เหรียญ แม้ความสัมพันธ์จะจบไปแล้ว แต่คุณยังคงเฝ้าดู เฝ้าติดตาม รับรู้เรื่องราวความเป็นไปของเขา แอบห่วงใยเขา แอบส่องเขา แอบดูเรื่องราวของเขาอยู่ตลอดเวลา สองไม้เท้า คุณกับเขาเคยพูดคุยกันถึงขั้นอยากจะเป็นคู่ชีวิตกัน แต่ณปัจจุบันตอนนี้ ในปัจจุบันนี้ อาจจะมีใครบางคนที่ได้ทำหน้าที่นั้น แทนคุณ หรือเขาอาจจะมีคู่อยู่ มีคนรักเข้ามาในชีวิตของเขาในช่วงนี้ ที่หลังจากความสัมพันธ์ของคุณจบลง หรืออาจจะมีปัญหาในระหว่างที่คุณมีความสัมพันธ์กันอยู่ เจ็ดดาบ มีการผิดต่อกัน น่าจะเป็นเขาที่ผิดกับคุณ อาจจะนอกใจและไม่มีใคร ซึ่งคุณไม่รู้เลยว่าคุณถูกนอกใจ จนกระทั่งความสัมพันธ์นั้นจบลง ความอึดอัดคับข้องใจที่เกิดขึ้น กลับตัวไม่ได้ไปต่อไม่ถึง เลยทำให้คุณตัดสินใจ ที่จะหันหลังให้กับความสัมพันธ์ และจากมาทั้งที่คุณยังรู้สึกรักอยู่ จนถึงตอนนี้คุณก็ยังรอเขาอยู่ สำหรับไพ่สองดาบ คุณปิดหูปิดตาในการที่จะรับรู้ความจริง คุณไม่สามารถที่ยอมรับความจริงบางอย่างได้ คุณเลือกที่จะรอเขา ความรักภายในใจทำให้คุณรู้สึกว่าคุณอยากจะเฝ้ารอ คุณไม่สามารถทำอะไรกับเหตุการณ์นี้ได้เลย นอกจากรอ และก็เฝ้าดูเขาอยู่แบบนั้น The Magician คือคำตอบของคุณ ความสัมพันธ์ของคุณมีโอกาสที่จะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง มันอาจจะเหมือนปาฏิหาริย์ หรืออาจจะเป็นเหมือนสิ่งที่ไม่น่าเชื่อ แต่สิ่งนี้จะเกิดขึ้นกับคุณ สำหรับหัวใจคนรอ คนที่ทุกข์ใจกับการรอคอย คนที่ยังเฝ้ารักคนเก่าอยู่ คลิปนี้พลังงานจักรวาลได้ขึ้นมาบอกกับคุณว่า ความการรอของคุณนั้นจะสมหวัง คุณทั้งคู่อาจจะต้องผ่านการเรียนรู้และเติบโต ต่างคนอาจจะต้องต่างไปเรียนรู้เพื่อที่จะพัฒนาตัวเองและเติบโตมากขึ้น เมื่อคุณพร้อมแล้ว พลังงานจักรวาลจะดึงคุณทั้งคู่กลับมาหากันอีกครั้งหนึ่ง ด้วยเหมือนไพ่ Magician ใบนี้ The Magician คืออะไรที่เป็นปาฏิหาริย์ไม่น่าเชื่อ เหลือเชื่อ พลังงานนี้จะดึงคุณอีกครั้งหนึ่งเมื่อคุณทั้งคู่พร้อมแล้ว สำหรับใครที่กำลังเจ็บปวดและเสียใจ หัวใจคนรอของคุณ คุณยังรักและรอเขาต่อไปได้ แต่ขอให้คุณยังคงดำเนินชีวิตของคุณเป็นปกติ เชื่อมั่นในพลังงานความรัก อ้อมกอดโชคชะตาจะโอบกอดคุณ ฝากติดตาม Live สดของอาจารย์ด้วย จะมี Live สดทุกคืน เวลา สองทุ่มถึงสี่ทุ่ม สำหรับใครที่สนใจอยากถามคำถามด้วยไพ่ยิปซี มีคำถามที่สามารถจะสอบถามได้ สามารถจะพูดคุยกันใน Live สดได้ เจอกันใน Live สดคืนนี้ สองทุ่มถึงสี่ทุ่มตรงค่ะ